แก้ว แก้ว พี่เอาข้าวมาส่งน่ะ กลัวแก้วไม่ได้กิน พี่ทำเองกับมือเลยนะ แก้วลองกินดูสิ เผื่อแก้วจะติดใจฝีมือพี่ ตอนนั้นแก้วทำงานช่วยพ่อกับแม่อยู่ในบ้าน ซึ่งตอนนั้นครอบครัวของแก้วได้รับงานออกจากข้างนอกมาทำในบ้าน บ้านของแก้วหลังเล็กๆ ไม่ใหญ่โตอะไรมาก มองเข้าไป มีแต่ข้าวของเครื่องใช้ จนแทบจะไม่มีที่นั่งเล่นเลย พ่อกับแม่เห็นต้อมเอากับข้าวมาให้แก้ว และเห็นแก้วเมินเฉย แต่พ่อกับแม่ก็ได้เก็บความรู้สึกนั้นไว้ แล้วก็รับหน้าแทนแก้ว แม่ดีใจมากนะต้อม ที่ได้เอากับข้าวมาส่งให้แม่ เจริญเจริญเถอะนะลูก ส่วนแก้วได้พูดสอดเสียดแม่ออกมาว่า เอาวางไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวฉันทำงานเสร็จแล้วจะไปกินเองแหละ พอต้อมได้ยินเสียงแก้วพูดอย่างนั้น ต้อมได้แต่ยืนนิ่งพร้อมกับมือถือปิ่นโต และเสียความรู้สึก คิดว่าแก้วจะมาเอาเอง และต้อมค่อยๆวางปิ่นโตไว้บนโต๊ะ พร้อมทั้งสีหน้าเศร้าๆ และเดินออกจากบ้านแก้วไปด้วยความไม่ประทับใจเท่าไหร่ ส่วนพ่อกับแม่แก้วได้แต่ตำหนิแก้วว่า แก้วเอ้ย แม่จะบอกอะไรให้นะ ผู้ชายเขาน่ะ ดีกับเอ็งขนาดนี้ ถ้าเอ็งไม่คว้าเอาไว้ เอ็งจะเสียดาย คนดีไปนะ มันหายากนะแก้ว แม่ก็ว่าไอ้ต้อมมันดูท่าทางมันเข้าใจเอ็งและจริงใจกับเอ็งมากนะ เอ็งน่ะ ไม่ว่าจะด่าจะว่าอะไรมัน มันก็ไม่เคยถอดใจจากเอ็งเลยนะ แม่เชื่อว่าแม่ดูคนไม่ผิดจริงๆหรอก เชื่อแม่เถอะลูก พอแม่พูดจบ แก้วก็ได้แต่นั่งคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ ที่พี่ต้อมได้พยายามทำทุกอย่าง มันทำให้แก้วรู้สึกใจอ่อนขึ้นมาทันที และแล้วแก้วก็ได้ทิ้งงานไว้ แล้วรีบวิ่งออกจากบ้านไปตามหาพี่ต้อมทันที เอ้า เอ้า ยายนี่ แก้ว นั่นเอ็งจะไปไหนฮะ เฮ้ย ลูกคนนี้ จะไปไหนมาไหนก็ไม่ยอมบอก แก้วได้ไปตามหาพี่ต้อมจนเจออยู่ท้ายหมู่บ้านที่สะพานข้ามแม่น้ำ เห็นพี่ต้อมกำลังยืนจับขอบสะพานอยู่ พี่ต้อมคะ พี่ต้อมคะ อย่าเพิ่งกระโดดน้ำค่ะ ใจเย็นๆก่อนค่ะพี่ต้อม แก้วร้องส่งเสียงดัง เพราะความเป็นห่วง อะไรแก้ว พี่มายืนดูปลาเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก นี่เห็นไหมปลาตัวใหญ่มากเลย แก้วมาดูนี่สิ จากสีหน้าแก้วตกใจ ก็เปลี่ยนไปเลย แก้วทำท่าที่โล่งใจมาก แก้วก็นึกว่าพี่จะ โธ่แก้ว พี่ไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกนา แล้วใครจะคอยดูแลแก้วล่ะ ถ้าพี่คิดสั้นแบบนั้น พี่เป็นห่วงแก้วมากเลยนะ รู้ไหม แก้วเขินอาย ได้แต่ยืนยิ้มให้พี่ต้อม ต่างคนต่างยืนคุยกัน อยู่ที่สะพาน และทำความเข้าใจกัน จากนั้นสองคน ก็เริ่มคบหากันแบบจริงๆจังๆ แก้วเริ่มเปิดใจรับพี่ต้อมมาเป็นแฟน แต่เขาสองคนก็ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานกัน แก้วขอเวลาสักพัก เหมือนแก้วจะเผื่อเวลาตัวเองไว้ เพื่อที่จะเจอคนดีๆ รวยๆ เข้ามาในชีวิตของเธอ แก้วคิดว่าต้องมีคนรวยๆเข้ามาคบกับเธออีกแน่ๆ ส่วนต้อมไม่พร้อมเรื่องที่จะแต่งงานก็คือว่า ต้อมไม่มีเงินที่จะมาแต่งแก้ว อย่างอื่นต้อมไม่มีปัญหา อย่างนั้นจึงเป็นอุปสรรคของคนสองคนนี้ แก้วและก็ต้อมก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร 6 เดือนต่อมา แก้วอยากไปทำงานที่กรุงเทพเพื่อที่จะได้เงินดีๆทำ หางานดีๆทำมากกว่านี้ พักหลังๆรายจ่ายก็เยอะขึ้นทุกวัน จึงทำให้แก้วอดทนที่จะอยู่บ้านต่อไปอีกไม่ไหว แก้วได้คุยกับพี่ต้อมเรื่องที่จะไปทำงาน พี่ต้อมก็ให้ไป แต่ต้องมีพี่ไปด้วย จากนั้นสองคนก็ได้ไปทำงานที่กรุงเทพด้วยกัน แก้วกับพี่ต้อมได้ไปเช่าห้องอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน ที่เขาสองคนได้ไปหางานทิ้งไว้ เขาสองคนพักอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตเหมือนคู่สามีภรรยา แก้วได้ทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง ส่วนพี่ต้อมก็ทำงานที่เดียวกันกับแก้ว ต่างคนต่างทำงาน คนละแผนก แต่ก็ไปทำงานกันอย่างนี้เป็นประจำ ทุกวันทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง วันหนึ่ง วันหยุดของพี่ต้อมกับ แก้ว แก้วได้สังเกตเห็นลักษณะ ว่าพี่ต้อม ดูท่าทางขมักเขม้นทำงานบ้านมาก จากเมื่อก่อน พี่ต้อมไม่เคยขาดตกบกพร่องเรื่องงานเลย งานซักผ้าในบ้าน แก้ว ไม่ค่อยจะได้จับ แม้แต่ชิ้นเดียว ตรงกันข้ามกับพี่ต้อม แก้วกลับเปลี่ยนไป แก้ว เปลี่ยนตัวเองด้วยการแต่งตัวจัดขึ้น แต่งตัววับวับแวมแวมขึ้น พูดจาก็เปลี่ยนไป ดูแล้วแก้วเปลี่ยนไปเยอะเลย พี่ต้อมก็น่าจะรู้ดี แต่เขาไม่พูด เพราะว่าเขารักแก้วมาก อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมพาไป และสังคมพาไป ทำให้แก้วเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่เรื่องที่ว่าแก้วเปลี่ยนไปนั้น พี่ต้อมยังไม่คิดสงสัยอะไร ตอนนั้นพี่ต้อมตามใจแก้วมาก ต่อมา พี่ต้อมได้เห็นแก้วแต่งตัวไปข้างนอกผิดปกติ พี่ต้อมเลยอดที่จะถามแก้วไม่ได้ แก้ว แก้ว แต่งตัวจะออกไปไหนน่ะ พี่ไปด้วยได้ไหม ไปคนเดียวมันอันตราย เดี๋ยวพี่ขอไปเป็นเพื่อนนะ แก้วได้ยินพี่ต้อมพูดอย่างนั้น แก้วก็เลยทำหน้าตาเซ็งๆใส่พี่ต้อม แล้วบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะพี่ต้อม เดี๋ยวแก้วไปเองก็ได้ค่ะ แก้วจะไปทำธุระข้างนอกน่ะ แก้วได้นัดเจอกับเพื่อนไว้2 คนนะคะ ไปนั่งเล่นเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวแก้วก็กลับมาแล้วนะ รอแก้วอยู่ห้องนี่แหละค่ะ จากนั้นแก้วก็ได้เดินออกจากห้องไป และเดินออกมาจากห้อง ไม่ไกลมากนัก โดยมีเพื่อนสองคนที่รอแก้วอยู่แล้ว ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และเพื่อนอีกคน ก็ได้เล่าเรื่องถึงพี่ชายของเขาให้แก้วฟังว่า พี่ชายของเขาชื่อ ระที เขาบอกว่าพี่ชายของเขา มีหน้าที่การงานดี ร่ำรวย เป็นเจ้าของฟาร์มหมู และฟาร์มอื่นๆอีกมากมาย และ ทำการเกษตร หลายๆอย่าง มันถึงทำให้แก้ว สนใจคนนี้มากขึ้น และดูลักษณะท่าทางของเพื่อนพูดให้ฟัง ดูเหมือนเขาจะเท่มาก รวยมาก น่าสนใจดี แก้วรู้สึกว่าแก้วจะสนใจผู้ชายคนนี้ไปซะแล้ว แก้วได้นั่งคุยกับเพื่อนพักหนึ่ง ในขณะคุยกับเพื่อนนั้น ได้รอผู้ชายคนที่เพื่อนพูดให้ฟัง เขากำลังจะเดินมา หาเธอที่ร้านอาหารแห่งนี้กับเพื่อนๆ พอละทีมาถึง สวัสดีครับ นี่พี่ชายเราเองนะ ที่เราพูดให้ฟังไงล่ะ แก้ว นี่พี่ชายเรานะ สวัสดีค่ะ แก้วมองหน้าละทีอย่างเห็นได้ชัด แก้วรู้สึกจะสนใจผู้ชายคนนี้ซะแล้ว เขาดูดี เท่ มีเสน่ห์ สูง ดูท่าทางเขาน่าจะเทคแคร์น่าดู แก้วนั่งมองจนลืมตัว แก้ว สั่งอาหารหรือยัง นั่งมองพี่ชายเขาอยู่นั่นแหละ คำนี้ ทำให้แก้วได้สะดุ้งขึ้นมาอีกครั้ง สั่ง สั่งสิคะ สั่งสิ กินอะไรหรอ พร้อมยิ้มแก้เขิน แล้วเอาสมุดเมนูขึ้นมาดู และที ยิ้มตอบแก้วอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นมาแก้วก็รู้จักกับละทีมากขึ้น โดยมีเพื่อนเป็นสะพานให้ค่ะ มันโดนสเปคไปหมดเลยตอนนั้น เหมือนที่แก้วเคยคิดไว้ไม่ผิด แก้วปิดบังตัวเองว่าตัวเองยังไม่มีใคร กลัวว่าละทีจะไม่สนใจ ละทีได้พูดขึ้นว่า อาทิตย์หน้าผมว่างอยู่นะครับ เอาไว้เจอกันนะครับ พอดีผมจะพาไปดูอะไรบางอย่าง มันทำให้แก้วยิ่งอยากรู้มากขึ้นจากคำพูดของเขา ยินดีค่ะ ไว้เจอกันนะคะ ดูท่าทางละทีจะชอบแก้วอยู่เหมือนกัน เพราะดูจากแววตาที่เขาส่งมาหาแก้ว มันดูเหมือนบ่งบอกอะไรบางอย่างกับเธอ แก้วเดินกลับห้องอย่างอารมณ์ดี พี่ต้อมคะ อาทิตย์หน้าแก้วจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ พี่ต้อมอยู่ห้องนี่แหละค่ะ ดีแล้วจะได้มีคนเฝ้าห้อง แก้วว่าจะไปสัก2 วันถึงจะกลับ พี่ต้อมให้แก้วไปนะคะ แก้วพูดเปิดทางให้ตัวเอง ก่อนจะถึงวันนัดจริงๆ กลัวต้อมจะสงสัย ไปกันกี่คนล่ะ แล้วจะไปกันที่ไหน เที่ยวกันที่ไหน ไปกัน4 คนค่ะ ว่าจะไปเที่ยวแถวแถวน้ำตกชลบุรีนะคะ พี่ต้อมให้ไปหรือเปล่าคะ ก็แล้วแต่แก้วเถอะ พี่ไม่เคยขัดแก้วอยู่แล้วนี่ พี่ต้อมถามด้วยความสงสัย และความเป็นห่วงแก้ว แต่ก็ขัดแก้วไม่ได้เหมือนเดิม เลยได้ปล่อยให้แก้วไป วันต่อมา พวกเขาได้พากันไปทำงานปกติเหมือนเดิม แต่วันนี้ แก้วได้ไปยื่นใบลางานจากหัวหน้าไว้ล่วงหน้าแล้ว เพื่อที่จะไปเที่ยวกันกับเพื่อนๆ แก้วได้เตรียมพร้อมทุกอย่างไว้ล่วงหน้า โดยลางานไว้3 วัน ติดต่อกับวันอาทิตย์เป็น4 วัน แก้วมีความหวังว่าจะได้ไปจริงๆ และก็ภาวนาให้ถึงวันนั้นเร็วๆ ในที่สุดก็ถึงวันนัดวันอาทิตย์พอดี แก้วได้ตื่นแต่เช้าอาบน้ำแต่งตัวสวย ตามสไตล์เซ็กซี่ แก้วได้เดินออกจากห้องเช่าเล็กๆ เพื่อที่จะไปรอละวี มารับ แต่วันนัดนั้นไม่เจอเพื่อนเขาเลยค่ะ เพื่อนๆของแก้วไม่มีเลยสักคน มีแต่ละทีกับแก้วเท่านั้น แก้วก็สงสัยว่าทำไมเพื่อนไม่มา ละทีได้บอกแก้วไปว่า เพื่อนเขาลางานไม่ได้ครับ เขาโทรมาบอกผมแล้ว เลยไม่ได้ไปด้วย เพื่อนเขาบอกว่าให้เราสองคนไปเที่ยวกันก่อน เดี๋ยวมีโอกาสวันหลัง เขาจะไปกับเราอีกครั้ง ก็เลยทำให้เรามีแค่สองคนนี่แหละครับ แล้วแก้วว่าไงจะไปหรือเปล่าครับ แก้วได้เตรียมขนาดนี้ แก้วจะถอนใจได้ยังไง ไปสิคะ ไม่ไปได้ยังไงคะ ได้เตรียมตัวขนาดนี้แล้ว จากนั้นเขาสองคนก็ได้พากันขึ้นรถไปที่บ้านของละที บ้านของละทีใหญ่โตมาก เนื้อที่ประมาณ 30 ไร่ ในพื้นที่นั้นมีฟาร์มหมู ฟาร์มเห็ด ฟาร์มปลูกผัก และฟาร์มไก่ แก้วไปเห็นถึงกับตาโตเลยทีเดียว โดยมีคนงานของเขาได้ทำหน้าที่ของใครของมัน นี่แหละครับที่ผมว่ามีอะไรจะให้ดู คุณชอบมันหรือเปล่าครับ ชอบสิคะ แก้วไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มันทำไมใหญ่โตอย่างนี้ เขาพาแก้วเดินดูรอบๆบ้าน ทั่วบริเวณบ้านไปหมด เขาได้พาแก้วไปนั่งกินข้าวในบ้าน โดยมีแม่บ้านจัดหาไว้ให้ เขาเตรียมอาหารเยอะมากมาย มีทั้งเครื่องดื่ม พร้อมทุกอย่าง เขาเตรียมต้อนรับเป็นอย่างดี ในความรู้สึกแก้วตอนนั้น ไม่คิดถึงพี่ต้อมเลยค่ะ คิดแต่ว่าอยากได้คุณละทีเท่านั้น เขานี่แหละที่จะทำให้ครอบครัวของแก้ว สบายสักที ถ้าได้เขามาเป็นของแก้ว แก้วแอบคิดอยู่ในใจค่ะ แก้วนั่งกินข้าวกับละทีสองคนในบ้าน แก้วไม่เคยสัมผัสลิ้มรสกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาก่อนเลย คิดว่าวันนี้แหละ แก้วจะลองดื่ม ละทีได้รินน้ำลำไยให้แก้วกิน แก้วได้กินน้ำลำไยไป2แก้ว แต่ตอนนี้ละทียังไม่รู้ว่า แก้วยังไม่เคยดื่ม คิดว่าแก้วจะไม่เมาง่ายๆ และคิดว่าแก้วเคยดื่มมาก่อนแล้ว ละทีเห็นแก้วเปลี่ยนไปทันทีหลังจากที่ดื่มสองแก้วนั้น ละทีกำลังจะพูดกับแก้ว กำลังจะสนุกสนาน พูดกันเรื่องราวต่างๆ แต่แก้วกลับมีเสียงหัวเราะขึ้น และทำท่าทางเหมือนคนเมาเดินโซซักโซเซไปทั่วบ้าน และพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง ละทีงงกับแก้ว ละทีได้แต่คอยประคับประคองเธอ ไม่ให้เธอล้ม จากนั้น แก้วก็หลับไปค่ะ ละทีได้พาแก้วขึ้นไปนอนในห้องนอนของเขา ละทีให้แม่บ้านเอาน้ำมาเช็ดตัวให้ และแม่บ้านก็ได้ถอดเสื้อผ้าของแก้วออกค่ะ เพื่อที่จะเช็ดตัวให้ ตอนนั้นแก้วไม่มีสติเลยค่ะ แม่บ้านไปเช็ดตัวให้แก้ว ด้วยความแปลกใจว่าทำไมกินนิดเดียวเธอถึงเมาถึงขนาดนี้ แม่บ้านได้แต่ส่ายหน้า และก็เช็ดตัวต่อไปเรื่อยๆ และก็บ่นให้เธอ ทันใดนั้น ละทีได้ขึ้นมาที่ห้องนอนของเขา เพื่อที่จะมาดูแก้ว ละทีเห็นแก้วในสภาพเมาจริงๆ เขาเลยบอกให้แม่บ้านว่า ออกไปก่อน ให้แก้วนอนในห้องนี้แหละ อยู่คนเดียวไปก่อน ละทีได้เปิดประตูห้องนอนไว้ ละทีออกมาที่ห้องรับแขกอีกเหมือนเดิม มานั่งคิดเรื่องของแก้ว คิดว่าน่าจะเมาจริงๆ และนั่งสงสัยแก้วอยู่ เหมือนคนไม่เคยกินเครื่องดื่มมาก่อน หลังจากที่เขาคิดไปอยู่นาน เขาได้ยินเสียงดังขึ้นจากห้องของเขา ละทีรีบลุกขึ้นวิ่งไปยังห้องนอนของเขาด้วยความเป็นห่วงแก้ว เขาได้ผลักประตูห้องนอน เข้าไปเห็นสภาพแก้วกำลังนอนอยู่เหมือนเดิม ไม่ใช่แก้วที่ทำเสียงดัง แต่เป็นยายแมวเหมียวที่เขาเลี้ยงไว้ต่างหาก ยายแมวเหมียวเอ้ย ยายตัวแสบ ละทีบ่นให้แมวเหมียว แล้วก็ทำหน้าเสีย ส่ายหน้าไม่พอใจกับแมวตัวนั้น และที มองไปเห็นแก้วหลับอยู่ และที ได้เดินตรงไป นั่งมองเธออยู่ข้างๆ และทีได้จ้องมองแก้วอยู่นาน จนทำให้ละทีรู้สึกดีกับแก้ว หลงรักแก้วไปชั่วขณะ เขาบอกว่าแก้วก็สวยดีเหมือนกัน ในใจเขาคิดแบบนี้ เขาได้เอามือสองข้างของเขาไปปัดผมแก้วออกจากใบหน้า ของแก้วอย่างอ่อนโยน เพื่อที่จะได้ดูใบหน้าชัดๆ แก้วขยับตัว เพื่อที่จะตะแคงตัวไปอีกด้านหนึ่ง เธอกลับรู้สึกตัวขึ้น
คุณละทีคะ อย่าค่ะ อย่า